สวัสดีทุกคนนะครับ ผม POF ก็ จะมาสอนปล่อยบอท ทำยังไงที่เราจะได้ โพลผู้หญิงนะครับ แบบง่ายๆทุกคนคงประสบปัญหาที่ว่า มันหายาก มันเล่นนาน ผมแนะนำให้โหลด Auto Click มานะครับ แต่ว่าการใช้ Auto Click เนี่ย มันไม่ใช่โปรแกรม โกงนะครับ มันเป็นแค่การกดปุ่มต่างๆนะก็อย่ามาทัวร์ลงนะ หลังจากนั้นเราก็เปิดเข้ามาใน Auto Click กดอนุญาตเลยเรียบร้อย แล้วก็ใส่ setting แบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นให้เรามาที่ ด่านที่1อันแรกสุดเลยครับ ง่ายสุด หมายเหตุไว้ก่อนนะครับ เลือดบ้านผมตันนะครับ มันก็เลย โจมตีบ้านผม ไม่แตกนะครับ เพราะฉะนั้นควรอัพเลือดบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอัพตรงไหนเลือดบ้าน อย่างน้อยอัพสักขั้นหนึ่งนะครับ พอเข้ามาแล้วก็ เราก็ รอครับ คำเดียวคำว่ารอครับ เราทำอะไรไม่ได้เราก็แค่เปิด auto click ไป นะครับ จบแล้ว จบประมาณ 6 นาทีนะครับ ก็ถ้าปล่อยไว้ทั้งคืน ก็อาจจะได้ในวันเดียวเลย ก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนอัพเลือดบ้านเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ มันเป็น perk นะครับ โดยที่คุณจะเห็นอันดาวเขียวๆไหมครับ นี่ครับ ให้อัพหัวใจนะครับ อัพสักขั้นสองขั้นนะครับ มันก็จะทำให้บ้านเราไม่แตกนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสาระก็ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปนะครับ